สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับกล้องที่ตอนนี้สาย vlog ทุกคนพูดถึง มันก็คือ Sony ZV-1 เองครับ ชึบ เร็วไหมเร็ว หลังจากที่หมดช่วงโควิดนะครับ ตอนนี้หลายๆคนก็อยากออกไปถ่ายรูปไปทำคอนเทนต์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง Sony เองครับก็มีกล้องตัวหนึ่งที่โอ้โหเปิดตัวมาพร้อมกับกระแสที่ทำให้หลายคนฮือฮาครับ หลักๆคือเรื่องของราคา เพราะว่ามันเป็นกล้อง compact จาก Sony ที่ราคาหารครึ่งจาก RX 100 Series นะครับ อย่างเช่นตัว RX 100 Mark 7 ผมใช้อยู่เนี่ย เปิดมาก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะซื้อพวก Mark 6 หรือว่า Mark 5 เนี่ย ราคาก็ขยับลงมาเป็น 30,000 บ้างเป็น 20,000 ปลายๆนะครับ แต่ว่าเจ้า ZV-1 ตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาถูกสุดๆที่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วความเด็ดของมันก็คือมันเป็นกล้องที่ออกแบบมาเพื่อสาย vlog จริงจังนะครับ ใครชอบไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเนี่ย มันครบเครื่องมากๆ เรียกว่าเห็นตั้งแต่ตอนแรกก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีเจ้าขนปุยมาด้วยนะครับ ตรงนี้อันนี้คืออะไร บางคนว่าเป็นวิกผมมาแปะไว้ บางคนว่าเป็นขนแมวหรือว่าเป็นซากแมวตายที่เขามีแสลงว่า dead cat นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือตัวของ windshield หรือว่า windscreen นะครับที่เอาไว้ตัดเสียงรบกวน ตัดเสียงลมออกเวลาใช้ไมโครโฟนครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีแคปซูลไมโครโฟนทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน แล้วที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีไอ้ตัวนี้แหละมาช่วยตัดเสียงลมเวลาเข้าไปนะครับ มันก็จะช่วยให้เสียงที่ได้มันคมชัดมากขึ้น ถ้าเกิดไปเดินถ่าย vlog ใช้มงไม้เซลฟี่ไปเดินถ่ายแบบนี้นะครับ แล้วมีลมพัดมาเนี่ยเสียงก็จะเข้ามาน้อยลง
นะครับตอนนี้ก็มาลอง Sony ZV-1 นะครับที่จตุจักรพลาซ่า อันนี้ก็เป็นระยะของเลนส์ปกติกันสั่นแบบ Standard นะครับ แล้วก็เลือกเปิดตัวหน้าแบบ Soft Skin นะครับที่ระดับ Low นะครับ คือโซนนี้เขาให้ใส่หน้ากากแล้วก็เลยใส่หน้ากากไว้ก่อน อันนี้เป็นไมค์นะครับที่ไม่ได้ต่อตัว Dead Cat เข้าไปนะครับ ก็คือให้ลองฟังเสียงก่อนเดี๋ยวจะลองแปะเข้าไปด้วยดู ได้รู้ความแตกต่างยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองแปะเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ชึบ นะครับก็ช่วยกันลมกันเสียงข้างนอกได้หน่อยหนึ่งหรือเปล่าครับลองเช็คดูแล้วก็ถ้าลองเปิดตัวของ defocus นะครับลองเช็คดูนะครับ นี่ defocus แล้วซึ่งคิดว่าน่าจะสุดแล้วล่ะครับเพราะว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็น F ที่กว้างสุดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองที่แบบว่าแสงน้อยลงเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการ มาพอมันมีการปรับ ISO ปั๊บตัว defocus อาจจะไม่เท่าเดิมฉะนั้นก็เลยลองเลือกเปิดปิด เผื่อไว้ใช้งานได้นะครับ
และอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าจอครับที่สามารถ กางออกมาได้แบบเป็น selfie screen แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถจะเห็นหน้าตัวเราทุกสิ่งอย่างไปได้ระหว่างที่ถ่ายทำแล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษครับที่เหมาะกับสาย vlog มากๆก็คือเรื่องของ Soft Skin ครับที่สามารถจะเลือกปรับระดับการทำให้หน้าเนียนใสขึ้นมาได้ทั้งหมด 3 ระดับมี Low มี Medium แล้วก็มี High อันนี้คือเป็นการถ่ายแบบปิดโหมด Soft Skin เลยนะครับ เป็น Off เลย หน้าผมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้ดูเป็นแบบ Low Mid แล้วก็ High สำหรับการถ่ายแบบ Soft Skin ครับว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มการถ่ายแบบ Soft Skin นะครับ เปิดต่ำสุดคือ Low นะครับ ผมลองเช็คดูว่าหน้าเนียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกับตัว Mid แล้วก็ High กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นระดับ Mid นะครับผมเห็นว่าหน้าเนียนขึ้นมาอีกนิดนึง เรื่องของ shading ต่างๆนะครับ ก็จะดูว่ามีความเนียนเป็นผิวแผ่นเดียวกันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูโหมด High ดูว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เบอร์สูงสุดนะครับกับโหมด Soft Skin แบบ High นะครับ ก็เห็นว่าหน้าอาจจะเนียนขึ้นเยอะอีกหนึ่ง step นะครับ ลองดูแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดลองเช็คดูเรื่องของความคมชัดเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันเลยตั้งแต่ Off Low Mid High นะครับ และอีก 2 ปุ่มคีย์ลัดที่เหมาะกับการใช้งานมากๆก็คือตัวของ Defocus ซึ่งจะมีคีย์ลัดนะครับคือปุ่ม C1 เนี่ยเมื่อกดปุ๊บก็จะกลายเป็นการถ่ายวิดีโอแบบ bokeh คือจะมีการเบลอฉากหลังหรือว่า background defocus นั่นเองนะครับ
ลองเช็คดูว่าถ้าเกิดว่าเดินภายนอกแล้วแสงเปลี่ยนจะแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ใช้ตัว grip ของ Sony นะครับที่ระยะไกลสุดแล้วก็เห็นว่าถ้าเกิดเดินถ่าย vlog เนี่ย ก็น่าจะได้ อย่างมากคือประมาณ 2 คนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเฟรมด้วยกันนะครับ คือแน่นแล้วแหละ กับระยะเลนส์ของตัว ZV-1 นะครับ อันนี้จะมีแสงเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยครับเดี๋ยวลองดู ผมเลือกเปิดเป็นโหมด P นะครับเป็น exposure แล้วก็ Auto White Balance ไปเลยนะครับ จะไม่ต้องมาปรับทีหลัง ลองเป็นโหมด auto เลยเน้นถ่ายง่ายไว้ก่อนนะครับ เห็นว่าตอนนี้ก็เปิด Background Defocus ไว้อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราปิด ลองเช็คดูนะปึ๊บ เนี่ย ข้างหลังชัดขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าจะเลือกเปิด มันก็ช่วยเบลอได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ ZV-1 นะครับ นี่ลอง เดินเรื่อยๆนะครับ นี่ก็มี background เริ่มสว่าง อันนี้มันก็จะโฟกัสลูกตาอยู่แล้ว ฉะนั้นหน้าผมก็สว่างขึ้น ข้างหลังก็จะมืด เอ้ยไม่ใช่ข้างหลังก็สว่างเป็น over ไปเลยนะครับ อันนี้เดินเข้ามาที่โซนร่มๆหน่อยครับ ก็เห็นว่า มีการปรับแสงปรับความสว่างให้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นโหมด auto นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบเบื้องต้น
และก็ถ้าเกิดว่าใครมีการใช้งาน vlog พร้อมกับมีการแนะนำสินค้าพูดถึงอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่า gadget ที่อยู่ในมือด้วยเนี่ยสามารถใช้ฟีเจอร์ที่ปุ่ม C2 ก็คือ Product Showcase นั่นเอง อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วในการจับโฟกัสนะครับ เปลี่ยนจากวัตถุแล้วก็ใบหน้าของเราให้เร็วขึ้นกว่าเดิมทำให้สามารถหยิบของขึ้นมาโชว์ แล้วตัวกล้องมันจะเปลี่ยนโฟกัสไปที่อุปกรณ์หรือว่าของที่หยิบขึ้นมาโชว์แทนใบหน้าของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการโฟกัส บนกล้อง Sony RX 100 Series หรือว่าตัว ZV-1 ก็ตามเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัว IAF ถูกไหมครับ ก็คือการจับโฟกัสที่ดวงตาทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับสามารถจับได้หมดทำให้โฟกัสได้รวดเร็วทันใจมากขึ้นนะครับซึ่งปกติใช้โหมดนี้เนี่ยเวลาเราหยิบของขึ้นมาโชว์มันชอบไม่ตัดโฟกัสมาที่ของเพราะมันจับที่ IF อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเปิด Product Showcase เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้สามารถจะหยิบของขึ้นมาโชว์ได้ โดยไม่ต้องหยิบขึ้นมาบังที่หน้าของเรานะครับหยิบขึ้นมาประมาณนี้ก็โชว์ของได้เลยนะครับก็เป็นตัวช่วยสำหรับการถ่าย vlog นั่นเองในโหมด Product Showcase ครับความแตกต่างก็คือหยิบของขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยชิบนะหน้าผมเบลอแล้วเห็นปะปึ๊บ ปึ๊บ คือการสลับโฟกัสจะเร็วขึ้นมากๆแล้วไม่ต้องมาบังหน้าตัวเองด้วยนะครับประมาณนี้ได้เลยปึ๊บชึบ ชึบ ชึบ เร็วไหมเร็ว นี่คือ Product Showcase นะครับเดี๋ยวลองสลับอีกทีนึงแล้วกันนะ ยายก็ไม่โฟกัสครับมันล็อกตาอยู่ เนี่ยไม่เข้าเลยเห็นไหมต้องมาบังหน้าเท่านั้น บังละเนี่ยถ้าบังเนี้ยได้แล้วเอาลงขึ้นมาอย่างนี้ชึบ ไม่มานะครับไม่จับเลยเห็นปะจะจับที่หน้าที่มีไอโฟกัสนะครับ ต้องบังหน้าอย่างเดียว แล้วก็ใช้เวลาในการโฟกัสนานเลยเห็นปะ เนี่ยหลุดแล้วหลุด อยู่ได้ หลุด นะครับความแตกต่างของธรรมดากับ Product Showcase ครับ ถ้าเกิดเปิด Product Showcase นะครับสามารถจะกดละลายฉากหลังได้ไหม ละลายได้นะครับก็เผื่อมีใครถามเข้ามา สามารถจะเปิด Showcase ไปด้วยแล้วก็ละลายฉากหลังไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ชอบการถ่ายวิดีโอแบบ slow motion นะครับชอบเก็บภาพแบบเป็นช็อต freeze อะไรแบบนี้ตัวนี้รองรับสูงสุดที่ 1,000 เฟรมต่อวินาที ส่วนใครที่เน้นเรื่องของไลฟ์สไตล์การเดินทางทั่วๆไปนะครับอาจจะเดินไปถ่ายไปใช้ vlog ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวของระบบกันสั่นบน Sony ZV-1 เนี่ยมันก็จะเป็นกันสั่นแบบ 5 แกนนะครับซึ่งก็สามารถเลือกปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน คือปิดไม่เรียกว่าเปิดสิเนาะ <laughs> ปิดไปเลยคือไม่ใช้อันนี้จะได้เฟรมที่กว้างสุดนะครับถ้าเกิดเลือกเป็นระดับ standard เนี่ยเฟรมก็จะใกล้เคียงกันมากๆกับการปิดนะครับเรียกว่าแทบจะไม่หายไปเลยแหละกินขอบมานิดเดียวเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเลือกเปิดแบบกันสั่นแบบสุดๆนะครับผมอันเนี้ยมันจะกินเฟรมเข้ามาเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือเฟรมของตัวโหมด Standard ครับจะเห็นว่าขอบข้างๆเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยคือไม่ได้เปลี่ยนขนาดของระยะเลนส์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปดูตัวที่เป็นกันสั่นแบบสุดๆกันดีกว่าว่ามันจะ crop เลนส์เหลือแค่ไหนนะครับ โหมด Active นะครับถ้าเราเปิดตัวกันสั่นแบบ สุดๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือถือด้วยไม้เซลฟี่ของตัว Sony นะครับ ก็ยืดสุดแขนก็ได้แค่ประมาณนี้นะครับ คือเฟรมมันจะแคบลงแบบ ชัดเจนเลย คือจะ crop มาเหลือแค่ประมาณ แค่ช่วงนี้เลยนะครับ เป็นนี่ครับเฟรมตัว standard ก็เห็นว่ากว้างขึ้นนะครับ จากที่เห็นแบบแค่ ตรงบริเวณต้นคอตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นลงมาประมาณ ช่วงอกนะครับ แล้วก็เฟรมด้านข้างก็ขยายไปอีกนะครับ
ส่วนตัวเครื่องนะครับของ ZV-1 เนี่ยต้องบอกว่าความแตกต่างอย่างแรกที่หยิบขึ้นมาตอนแรกแล้วรู้สึกเลยก็คือ body ของมันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะดูเป็นพลาสติกมากๆถ้าเกิดเทียบกับตัว X100 นั้นคือแบบหยิบมาแล้วเป็นเหล็กเลยไงหนักๆอันนี้แบบเบาวิวเพียวแล้วก็ ดูพลาสติกอาจจะดูก๊องแก๊กนิดนึงนะครับแต่ งานประกอบก็ยังถือว่าโอเคอยู่ดูแน่นหนานะครับแล้วก็ไอตัว Dead Cat ตัวนี้นะครับหลายคนบอกว่ามันเป็นแม่เหล็กแปะตึ๊บหรือเปล่าไม่ใช่ครับอันนี้มันจะมีตัวขาไว้เกี่ยวกับตัว Hot Shoe อยู่นะครับแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากใช้งานตัวนี้นะครับก็ต้องสละช่อง Hot Shoe ให้มันด้วยนะถ้าเกิดใครจะมาต่ออุปกรณ์เสริมอื่นเนี่ยอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องใช้ตัว grip จาก Sony นะครับที่สามารถจะต่อลงมาได้หรือว่าที่เป็นแบบหัววายนะแยกออกมา2ฝั่ง อาจจะติดพวกอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกแฟลชหรือไฟดวงอื่นเพิ่มเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ย โดนไอเนี่ยกินไปแล้วนะครับสำหรับตัว Hot Shoe นะ แล้วเดี๋ยวดูด้านบนกันตัวนี้ก็จะมีพวกปุ่ม power เปิดปิดปุ่มเปลี่ยนโหมดปุ่มชัตเตอร์นะครับปรับระยะการซูมตรงนี้มีปุ่ม C1 ที่เอาไว้เปิดตัวโหมดของ bokeh นะครับลายฉากหลังส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีพวกปุ่มต่างๆฟังก์ชันลักษณะเดียวกับปุ่มของกล้อง Sony พวก RX 100 Series นะครับโดยที่ปุ่ม C2 ตรงนี้ที่เป็นปุ่มถังขยะก็เป็นปุ่มที่เอาไว้เลือกเปิดโหมด Product Showcase นะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อด้านข้างครับก็เห็นว่ามี ช่องไมโครโฟนต่อไมค์นอกได้นะ มีตัวของ multi อันนี้ก็จะเป็น Micro USB นะครับผมแล้วก็ช่อง HDMI นะครับถ้าใครจะเอาไปไลฟ์ต่อคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้พอร์ตตัวนี้นะครับที่เป็น Micro HDMI ตัวนี้ต่อสัญญาณออกมาเป็น Clean HDMI ได้เลย แล้วก็ใครที่แบบกลัวจับไม่ถนัดคือ RX 100 Series ไม่เคยมีตัวไหนแถม grip มาให้อันนี้มี grip น้อยติดมาแต่แรกเลยดูดิเห็นไหม ก็พอได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องไม่ได้หนักมาก แค่นี้ก็ถือว่าพอถือไหว ส่วนแบตเตอรี่อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับ ใครที่ใช้ ตระกูล RX 100 อยู่แล้วครับ เป็นแบตตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ NP BX1 นั่นเอง แล้วก็ใช้ช่อง SD card อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ slot port การวางทุกอย่างคล้ายกันหมดเลย นะครับ นี่ประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องนะครับของตัว ZV-1 สำหรับเซ็นเซอร์ของตัว ZV-1 ครับก็มีขนาด 1 นิ้วตามสไตล์ของกล้อง Compact จากทาง Sony นะครับ มีความละเอียดที่ 20.1 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีตัว Bion X Processor นะครับมาช่วยคุมประมวลผลเรื่องของการจับโฟกัสภาพให้เร็วขึ้น ซึ่งตัว Bion X ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้กับ RX 100 Mark 7 ส่วนระยะของเลนส์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ซูม optical นะครับ กว้างสุดคือ 24 มม แล้วก็ซูมไกลสุดที่ 70 มม ส่วนค่า f ก็จะไหลจาก 1.8 ไปถึง 2.8 นะครับ ซึ่งในโหมดของการถ่ายวิดีโอครับก็ต้องบอกว่าตัวของ Sony ZV-1 เนี่ยก็สามารถรองรับความละเอียดสูงสุดที่ 4K 30 เฟรมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากถ่าย Full HD เนี่ยก็สามารถเปิดเป็น High Frame Rate ที่ 120 เฟรมได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าเปิด 120 เลย เรื่องของการโฟกัสมันจะถูกตัดทิ้งไปนะครับ ถ้าเกิดจะเอาแบบชัวร์ๆโฟกัสเร็วๆแม่นๆเนี่ยก็เลือกที่ 1080p แล้วก็เป็น 60 เฟรมก็ได้ หลังจากที่ไปลองใช้งานตัว ZV-1 มาแล้วนะครับออกไปเดินถ่ายมาถ่ายวงถ่าย vlog พลิกเปิดกล้องมา มันก็จะมีจุดเด่นข้อดีที่เป็นไฮไลท์อยู่หลาย ๆ ส่วนเหมือนกัน อย่างเช่นตัวกล้องเนี่ยสามารถจะเปิดทำงานได้ทันทีนะครับเมื่อเราทำการกางหน้าจอออกมา พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดใครจะไปถ่ายแล้วแบบไม่ต้องหาปุ่มอะดึงจอปุ๊บเปิดทันทีพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดปุ๊บ vlog ได้เลยเริ่มเลย สวัสดีครับว่ายังไงบ้างทุกคนเย้อะไรอย่างเงี้ยเรามาที่นู่นที่นี่กันอะไรเงี้ยนะครับ นี่มาลองใช้ตัว Sony ZV-1 ในร้านอาหารนะครับ ถ้าเกิดเรามาถ่ายพวก close up ตามหัวอาหารนี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ กับเตาย่าง ก็เดี๋ยวลองเป็นสลับมาเป็นกล้องหน้านะครับปุ๊บ กับประมาณนี้ครับ ถ่ายต่อเนื่องได้แล้วก็สลับ sync กล้องได้นะครับ แล้วก็หยิบพวก นะครับ Product อันนี้ไม่ได้เปิดตัว showcase นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขยับตัวเนี่ยแล้วสลับไปเลยเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการปรับโฟกัส ถ้าเกิดมันนั่งนิ่งๆ แล้วหยิบของมา อยู่ที่หน้าเราอาจจะมีการปรับบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับปุ๊บ อันนี้คือดุเดือดมากโอ้ไฟแรง แล้วก็ใช้ตัวซูมเข้าไปได้ ดูนะครับ ระยะซูมเข้าไปประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใกล้มากๆก็อาจจะหลุด macro ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือระยะ นี่ครับ ZV-1 ครับ กับการถ่ายบรรยากาศในร้านอาหารเผื่อใครทำเป็นพวก บล็อกเกอร์แบบสไตล์ food นะครับหรือว่าพวกไลฟ์สไตล์เนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ติดตัวเสียงแมว เอ๊ะตัว dead cat ไปด้วยเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดดึง dead cat ออกประมาณไหนนะครับ
อ้าว Dead Cat ไม่ยอมออก นี่อันนี้คือเอาตัวไมค์ออกมาแล้วนะครับลองเช็คดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ต่างหรือเปล่าแต่ทีนี้ถ้าเกิดปิด Dead Cat ไว้คือมันจะช่วยเรื่องของการกันเสียงได้ไหมหรือว่าเฉพาะแค่เสียงลมครับจะได้รู้กันนะครับนี่ลองปิดเข้าไปใหม่ นะครับลองเทียบเรื่องของเสียงดูว่าเป็นยังไงแล้วกันนะครับระหว่างใส่กับไม่ใส่ตัวของ Dead Cat หรือว่าตัวกันลมครับ
ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้หน้าสว่างหน้าเนียนขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้ตัวโหมดการปรับหน้าเนียน Soft Skin Effect เพิ่มได้ ตรงนี้นอกจากจะปรับเรื่องของหน้าตาให้เนียนขึ้นแล้วมันเพิ่มความสว่างใบหน้าให้เราด้วยนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปตัดต่อทีหลัง เพราะว่าถ้าเกิดเปิด soft เนี่ยมันก็กำลังสวยๆดีนะครับแต่ถ้าเกิดเปิด mid ขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่าเหมือนกับการเกลี่ยใบหน้าเนี่ยทำให้หน้าดูมัวขึ้นหน่อยนึงแล้วถ้าเกิดเปิด high ไปเลยนะครับเปิดสูงสุดเนี่ยผมว่ามันดูเหมือนหน้าเราไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อันนี้ off อันนี้เป็น low นะ อันนี้เป็น mid อันนี้เป็น high
แล้วก็ในการใช้งานนะครับโหมด bokeh หรือว่า Background Defocus นั้นนะครับจากที่ลองดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีการใช้ซอฟต์แวร์อะไรมาเพิ่มเติม คือจะใกล้จะไกลแค่ไหน f ก็แค่ 1.8 ไม่ได้มีการใช้ซอฟต์แวร์มาเกลี่ยให้มันเบลอมากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งก็จะบอกว่าที่ f 1.8 ของเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วนะถ้าเกิดฉากหลังค่อนข้างจะห่างจากเรา มันก็จะเบลอได้เยอะเหมือนกัน แต่คงไม่สามารถเทียบกับพวกกล้องที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าได้นะครับพวก Micro Four Thirds หรือว่าพวก APS-C อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวโหมด bokeh เนี่ย C1 สามารถจะกดได้ระหว่างการใช้งานครับ คือเปิดกล้องอยู่ถ่ายไปเรื่อยอยากจะเปิด bokeh ก็กด C1 ได้เลยนะครับ แต่ไอตัว Product Showcase เนี่ย อันเนี้ยต้องเปิดก่อนใช้งานนะครับ คือถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็น vlog พูดถึงอุปกรณ์บางอย่าง เช่นเฮ้ยเรามาแกะกล่องตัว ZV-1 กันนะ ยื่นเข้ายื่นออกแบบนี้ครับ ต้องเปิดตัว C2 หรือว่า Product Showcase เอาไว้ก่อนนะครับ คือเปิดปุ๊บแล้วก็ค่อยกด Record เริ่มใช้งานครับ ซึ่งในโหมด Product Showcase นะครับ มันจะเป็นการตัดระบบกันสั่นด้วยทำให้ได้เฟรมที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะมันเหมาะสำหรับการตั้งเอาไว้นิ่ง ๆ แล้วก็ทำการ present ของอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยมีการตัดกันสั่นทิ้งไป นอกจากนั้นยังสามารถถ่ายในแบบแนวตั้งได้ด้วยนะครับผมฟุตก็จะได้มาเป็นแนวตั้งเลย สามารถ Export ไปแล้วก็ไปลงตามโซเชียลต่างๆ พวก TikTok IG Story หรือว่าเป็นพวก Facebook อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
มาเดี๋ยวมาสรุปปิดจบนะครับจากการใช้งานตัว Sony ZV-1 มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็เห็นเลยว่าตอนที่เราถ่ายทำอยู่นี่เห็นไหม โฟกัสเขาโอเคมากนะ จับลูกตาปุ๊บปั๊บเข้าออกได้สบายๆนะครับ หลักๆก็คือกล้องตัวนี้ทาง Sony ก็เน้นออกแบบมาเพื่อสาย vlog นะครับทำคอนเทนต์ไปถ่ายวิดีโอเป็นหลักเลย เพราะว่ามีหลายๆจุดนะครับที่มีข้อดีมากกว่า RX 100 Series อย่างแรกเห็นได้ชัดคือระยะโฟกัสของตัวเลนส์นะครับ เพราะว่าตัวของ ZV-1 เนี่ยมันสามารถ close up อย่างเช่นตอนนี้ไปถ่ายในร้านอาหารมาครับก็เห็นว่ามันสามารถเข้าไปได้ใกล้กว่า ถ้าเกิดลองเทียบกับ Sony RX 100 Series จะเป็นบ้างไหนก็ตามนะ มันเข้าไปได้ประมาณแค่ฟุตนึงอ่ะก็จะเริ่มหลุดโฟกัสแล้วนะครับ แต่ว่าตัวของ ZV-1 เนี่ยเข้าไปได้ใกล้กว่าทำให้มีจุดเด่นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพ close up shot ที่ดีกว่า RX 100 Series ส่วน bitrate ของไฟล์วิดีโอครับก็สามารถตั้งค่าได้สูงๆ ใกล้เคียงกับ Sony A7 เลยทีเดียว ไหนจะเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักที่เบาอีกด้วยนะครับผม ส่วนตัวแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานถ่าย vlog ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วจากที่ลองมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการจะใช้แบบทั้งวันถ่ายหลายๆช็อตหลายๆซีนเนี่ยก็อาจจะต้องมีแบตสำรองเพิ่มอีกหนึ่งก้อน ส่วนใครที่ชอบการถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับผมพร้อมกับถ่ายวิดีโอ แล้วก็มีระยะซูมของเลนส์ที่ไกลขึ้นเนี่ย ผมว่าตัว RX 100 Series Mark 7 เนี่ยน่าจะตอบโจทย์แล้วก็เหมาะกว่า แต่อันนี้ก็ต้องพิจารณาเรื่องของราคากันด้วย เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือตัวของ RX 100 Series เนี่ยราคามัน 3-4 หมื่นขึ้น แต่ว่าตัวของ ZV-1 เนี่ยมันเปิดมาแค่ 20,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ให้ด้วยนะครับ เราจะได้หาพวก gadget ต่างๆ มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ยมารีวิวให้ชมกันอีกรวมถึงเรามีข่าวสารแล้วก็ทิปดีๆมาฝากกันตลอดนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ